ส่วนตัวของ องค์ราชบุตรจงเม พร้อมด้วยราชครู สุรเดช ราชบุตรจงเมว่าการแสดงโดยพระเอกน้องวิษณุรุ่งชน ราชครูน้องเอ็กซ์คเน
ครับฉากแรกเปิดโรง ตัวโกงออกก่อนครับท่านผู้ชม
อะไรคือที่มาของท้องเรื่องผู้เสียสละ ชมไปเรื่อยคืนนี้เลิกตี 4ครับ น้องเอ็กซ์คเนของเราครับท่าน
องค์ดงแมน ราชบุตร พระแสนสด แข่งเทียด มาถูกศัตรู ยามเกียด มาถูกเข้าเหยียดเย้ยยัน เสียแรงของที่เคยให้ เพราะเป็นผู้พ่าย ผู้แพ้ สงสารท่านพ่อท่านแม่ สงสารแท้น้องท่าน จับปลดแอก ออกจากป่า นำพลไปฆ่า ชาวอังวะ กำลังไม่หมด ไม่ลดละ พวกชาวอังวะต้องไว้วัน เมืองอังวะ ต้องนองเลือด จะบุกไปเชือด วิชาญ
ราชบุตรจงเมนะครับผม อยู่กับราชครูสุรเดช
น้องสุรเดช สังเกตการเห็นพระองค์ท่านอาฆาต มีพระทัย น้อยบาท ท่าน ตาผา ของท่าน การ ที่สมเด็จ แม่ เอกพระกัน
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
และเป็นเมืองขึ้นของอังวะมาหลายสิบปีนะครับ
องค์
ทรงปรึกษา
ราชครูท่านหนึ่ง เราตกเป็นเมืองขึ้นของ อังวะ ทำไมเล่า ราชครูจะมีแผนการอะไร จะบอกข้าพเจ้าได้บ้าง จะทำสิ่งใด ให้ประชาชนน้อยใหญ่ได้ลืมตาอ้าปากขึ้นได้บ้าง ราชครูรับรางวัลอยู่ สงสารแต่เสด็จพ่อและเสด็จแม่ และน้องสาวทั้งสองพระองค์ จะต้องทนทุกข์ทรมานเก็บสวยสาอากร ส่งเมืองล่าง
ถึงแผ่นดินอังวะ จะยิ่งใหญ่ แต่ใช่ว่า มักละแมจะเอาชนะไม่ได้ อังวะ มีนายทัพ ที่เก่งชำนาญด้านการรบ คืออธิราชและรามินอลองพยี แต่องค์ราชบุตรดงเมงของเจ้า ก็ไม่ใช่ว่าฝีไม้ลายมือจะได้กว่า แต่รามอาย ก็ยกทัพจากมักละแมสู้อังวะในพระเจ้า
ถ้าเช่นนั้นข้าพเจ้าจะขึ้นไปกราบทูลเสด็จพ่อและเสด็จแม่
ขอเดชะทรงได้โปรด ถ้าพระองค์ท่านกราบทูล คงไม่ได้ทำศึกอย่างแน่ ถ้าจะอยากจะให้พระราชบิดามารดาของพระองค์ท่านปลาบปลื้มและภูมิใจ เชื่อกระหม่อม ไปทัพโดยไม่ต้องบอก
งั้นราชครู จัดทัพ ข้าพเจ้าจะบุกเมืองอังวะ
รับด้วยเกล้า เชิญเสด็จเถิดพระเจ้าค่ะ
และแสนภาพ ตามแผนการของราชครูนะครับ